กรณีเสียชีวิตทายาทเรียกร้องอะไรได้บ้าง ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นและมีคนเสียชีวิต และเราเป็นฝ่ายถูก เราจะสามารถเรียกร้องได้สองข้อนะคะ คือ หนึ่ง ค่าปลงศพและค่าจัดงานศพตามประเพณี สอง ค่าขาดไร้อุปการะ แน่นอนเมื่อมีการสูญเสียกันเกิดขึ้น ก็จะมีการเรียกร้องให้ชดใช้นะคะ อย่างต่ำเลยนะคะ ประมาณ หนึ่งล้านบาทนะคะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราเป็นฝ่ายผิด เราจะหาเงินที่ไหนจะมาเยียวยาให้กับคู่กรณีนะคะ แต่ถ้ามีประกัน ประกันก็จะมาช่วยเยียวยาให้กับคู่กรณีได้นะคะ ในประกันของครูพี่เครือนะคะ เบี้ยเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี เก๋งกระบะสี่ประตู และกระบะแคป เบี้ยเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะคะ อย่าลืมแชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับคนที่ท่านรักด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากครูพี่เครือประกันภัยครบวงจรทีมอาจารย์แดงค่ะ